สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในเช้าของมื้อวันที่ 1 เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่ป่าช้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายของคนขับรถของปู่ป่าช้าค่ะ แนวทาง ของคนขับรถมื้อนี้นะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
ขอเจริญพรไปยังญาติโยม FC ที่ฟังรายการอยู่ในขณะนี้เด้อ หลวงปู่ต้องขออภัยหลายๆมื้อวานนี่หวยลาวพัฒนา บ่ถูกให้ไป201ครับ22แต่ว่า มันก็กลับไปเฮ็ดใหม่มันไปนอนอยู่ปุ่นเฮ็ดใหม่มันไปคุยกันใหม่มันขอเวลาเขามานะ
ค่ะ
คนขับรถนี่ มันก็ บ้าๆบอๆเนาะ บางเทียมันก็คือจะคนบ้าแต่มันคนดีที่อยู่นำแต่ปี2549จนป่านนี้
ค่ะ
ขับรถดี เราว่ากินยาบ่สูบ หนีไปไสก็ไปอยู่นำหลวงปู่ตลอดขับรถบ่ว่ารถหกล้อรถ ปิกอัพรถเก๋งมันขับได้หมดแต่ว่ามันบ่สูบยาบ่กินแต่ว่า มันเป็นคือคนบ้ามันว่ามันจำศาสตร์ได้มันมาคุยอ่ะ
อืมค่ะปู่
จำศาสตร์ได้คุยกับผีได้มันกลับไปกันเด้อพอเอิ้นมาหยังนั่นน่ะมันกลับมาให้201มันก็ไปกับนั่นนะ
ค่ะ
พอดีไปนั่งเอามันมาประมาณทุ่มกว่าๆเกือบ2 ทุ่มนะ
ค่ะ
มาฮอดแล้วมันก็เลย ว่าเอ๊ะ ผมได้มาใหม่แล้วเด้พะนะมันให้72มาเลยกลับกัน ผมได้ซื้อ2277ดีว่ามัน72แล้วก็เลยถูกของมันน่ะนะ
ค่ะ
เอาว่าไปผ่านไปมื้อวานนี่ต้องแก้ตัวใหม่บัดนี้ต้องใจเย็น บัดนี้ต่อไปนี่มันว่าถ้าผู้ใดอยากได้ให้โทรมา หลังเว็บเนาะ
อืมแม่นอยู่ดอกค่ะปู่บัดนี้ก็สิบ่เร่งล่ะค่ะปู่เอาเวลาของเพิ่นพู้นล่ะค่ะปู่
เพราะว่ามื้อวานพลาดหลายขออภัยโยมจ้าโกรธจ้าเคียงเด้อ ในขณะนี้หลวงปู่มาฮอดวัดวัดที่มาสันเข่าโยมก็เต็มอยู่นึกว่าเขาเจ้าสิมาฆ่าว่าบอกเลขบ่ถูกบ่แม่น เขาเจ้ามานี่หมายความว่าเขาเจ้าจะมาบูชาเอาสมุนไพรโอ้ยว่าดีหลาย
โอ้ <laughs>
ย่างบ่ได้ก็ย่างได้หยังบ่ได้เจ็บ รถชนก็เจ็บขาขาหักแขนหักก็มาเต็มเป็นแถวอยู่น่ะ
ค่ะ
บ่เป็นหยังเลยเรียบร้อยแล้วประมาณ 7-8 คนนี่แหละมาถ่ายอยู่เอาผ่านไปเรื่องนี้เนาะ
ค่ะ
มาหันเขาเรียงมือนี่ด่วนที่สุด คือว่าคนขับรถ มื้อเช้าเดี๋ยวมาคุยแล้วคุยอีก มันคุยอีกคุยแล้วคุยอีกนะมันถือมันขึ้นมันก็ถือมันก็ให้หลวงมันก็บัญชีหลวงปู่นี่แหละเป็นผู้ ใช้บัญชีหลวงปู่ธนาคารหลวงปู่นี่แหละบ่ตัวดอกนะ
ค่ะ
แต่เมื่อเช้ามันบอกว่าเลขวันที่ 1 กุมภานี่3โตเลยบอกให้เลยบอกว่า ถ้าผู้ใหญ่อยากได้ให้ฟังมันอย่างเดียว มันก็เลยว่าเอ๊ะฟังมึงอย่างเดียวจังไดเนาะในใจเลยเอาว่ามาดู มันก็เลยให้3ตัวบนน่ะ978
978ค่ะ
ข้างล่างนี่มันบอกว่า43 43นี่มันว่าได้4มีล้านเปอร์เซ็นต์ข้างล่างข้างบนมี7ล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าผู้ใดอยากวิ่ง ข้างบนให้วิ่ง7อย่างเดียวเลย7ล้านเปอร์เซ็นต์แต่ข้างล่างนี่4ล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถ้าบ่ถึกมันสิบ่เว้านำผู้ใด
ค่ะ
มันสิบ่เว้านำผู้ใดมันว่าเอามันก็เป็นคนเกิดตัวหลวงปู่ได้วางสินะ
<laughs>
พอดีบัดนี้หลวงปู่ก็เลยว่าเอาสิดีกว่าสรุปไปไงมันเลยเขียนให้ เป็นบน978ตัดเด่นเอาเด้อโยมเอ้ย978ข้างบนนะ
ค่ะ
ข้างล่าง43แต่ข้างล่างนั่นมี4ล้านเปอร์เซ็นต์ข้างบนมี7ล้านเปอร์เซ็นต์มันว่านะ
ค่ะ
แต่ว่าสิถือบ่ถืออยู่กับดวงวาสนาเฮาเด้อโยมนะเพราะว่ามันก็ได้มาจังซั่นเนาะ
ค่ะ
แต่ขอให้ญาติโยมทุกผู้ทุกคนฟังไว้หูใจหูเพราะว่า ว่าหลวงปู่อยู่ไสมาเบิ่งหล่าเราโดดเราบ่เว้านำคนแหม แต่ว่าเลข
อืมค่ะปู่
มักอยู่เด้หลวงปู่ก็มักอยู่ว่า978เฮาก็ซื้อ879 8 สามไปสามมาเนาะ3ตัวเลยบ่ล่ะ
ค่ะ
ข้างล่างมันบอกว่า43ล้านเปอร์เซ็นต์เอามือนี้เป็นหลักเลยคือ43ล่างมันวางสี่
ค่ะ
ข้างบนนั่น978 1 กุมภาเนี่ยมันเกี่ยวเงินแสนไม่ว่า
อืม
เงินแสนสายซื้อตัวละ20-30 บาทหนึ่งหลวงปู่ว่านะ
ค่ะ
เอาเงินแสนนั่นเพิ่นฟังอยู่ประเทศนอกเคยโอนมันให้ 20,000 เนี่ย
โอ้ค่ะ
ประเทศนอร์เวย์เนี่ย
ค่ะ
ประเทศนอร์เวย์นี่ดีครับ เราโอนเงินให้ตั้ง 20,000 เลยประเทศนอร์เวย์แล้วก็ น้องสาวเราอยู่บึงโขงหลงจังหวัดหนองคายโอ้ฟังรายการไก่เนาะ
ค่ะ
นอร์เวย์เพิ่นว่าแล้วก็บึงโขงหลงหนองคาย จำจักหน่อยเด้อพี่น้องเพิ่นสิว่าหลวงปู่คือเว้ามากเว้าหลายแต่อยากให้พอเวลาเพิ่น เพิ่นก็สิออกอากาศแล้วเพิ่นสิส่งมาให้หลวงปู่หลวงปู่สิไล่ต่อไปท่านนี่ดอกเพราะว่ามันซื้อได้ฮอดบ่าย 2:30 เด้
ค่ะ
หวยใหญ่นี่ซื้อได้ฮอดบ่าย 14:30 น.ยังซื้อได้เขาว่าจังซี่เด้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ย้ำไปเชิงว่าข้างบนนี่ตัดเลนเด้อโยมเด้อ978ข้างล่าง43มันบอกจังซี่นะคนขับรถนะ
ค่ะ
ไปแล้วไปเลือกตั้งกันเด้อพะนะอ๋อไปเลือกตั้งซะ
<laughs> ค่ะ <laughs>
<laughs> ฉะนั้นญาติโยมทุกคนทุกคนน่ะย้ำจักหน่อยว่า ผู้ใดอยากได้สมุนไพรเด้อรักษาโรคทุกชนิดหลายขาหักแขนหักยางบ่ได้อ่อนเพลียเมื่อยล้าปวดแข้งปวดขานี่หายปานปิดทิมของพระกะเหรี่ยง บัดนี้หลวงปู่เที่ยวไปเอาดูหลายอยู่แม่สอดอุ้มผางนะ ตะกี้ซื้อน้ำเหล้าเนี่ย บ่ตัวดอกบ่ตัวบอกความจริงอ่ะสมมติว่าขวดละ200เดี๋ยวนี้เราขึ้นขวดละ300 แต่เราขึ้นขวด300ก็เอาคือเก่าเพราะว่าเราก็เสียคารกลาไปอยากได้
ค่ะ
มาให้รักษาญาติโยมเนาะ
ค่ะ
เบอร์โทรกับเบอร์เก่าเด้อพี่น้องฟังไปผู้ใดกับเบอร์โทรกับเบอร์เก่า 081 383 6798 081 383 6798เด้อโทรมา คุยกับหลวงปู่ได้เรื่องสมุนไพรรับรองว่าหายเพราะว่าเนื่องจากว่า นี่มันคนมานั่งขายอยู่แม่คันว่าหายเขาเจ้าก็มาขาหลวงปู่อยู่ห้วยขายแข้งอำเภอลานตากอุทัยธานีเอาก่อนที่จบนี่ก็ขออำนวยพรญาติโยมทุกผู้ทุกคน ฟังรายการอยู่กันในขณะนี้มื้อนี้มื้อดี ซื้อได้หอดบ่าย 2 โมงกว่าพุ่นเด้
ค่ะ
เขาเจ้าซื้อในนั่นเนาะแต่ว่าคันซื้อได้ก็ซื้อลงไปโยมตัดเลนเอาเด้อ978และ43ขออำนวยพรญาติโยมทุกผู้ทุกคนจงถูกหวยและอย่ากวดให้เที่ยงกันเป็นเพียงแนวทาง ธรรมะกะซื้อธรรมะกะผ่านไป เพราะว่าเป็นแนวทางกันแต่ว่ามันยืนยันว่า ถ้าจะวิ่งให้วิ่ง7บนถ้าวิ่งล่างให้วิ่ง
ค่ะ
4ถ้าบ่ออกจังซี่มันสิบ่นำผู้ใดเดือนหนึ่งมันวางสิ
อืม
บ่นำคนละเดือนหนึ่งสิบ่ตะผีบ่หลวงปู่เลยวางสิแม่นอยู่
ค่ะ
เอาแขนมาอ้างหลวงปู่นี่ ผีมันการแต้มนั่นแต้มนี่เว้าคือจะคนที่บาดแต่ว่ามันบ่คนบ่กินเหล้าบ่สูบยาเนาะคนขับรถหลวงปู่น่ะนะ
ค่ะ
เอาก่อนที่จบกับขอให้โยมทุกผู้ทุกคนโชคดีมีโชคเด้อมื้อนี้
ค่ะ
ขอจะเลื่อนพร
ขอบคุณค่ะปู่กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่ป่าช้านะคะชุดนี้เป็นของคนขับรถนะคะพี่น้องคะคนขับรถของปู่ป่าช้าละว่าบนวิ่ง7มาล้านเปอร์เซ็นต์เม็ดเดียวคือ978ล่างวิ่ง4ล้านเปอร์เซ็นต์เม็ดเดียวคือ43นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายเสาร์วันที่1กุมภาพันธ์ค่ะแนวทางจากคนขับรถของปู่ป่าช้านะคะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่ป่าช้าค่ะเอาไว้พอกันไหมก็ไปในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ